ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ประวัตินางนุชรี อุ่นอบ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2515 ที่บ้านเลขที่ 33 หมู่ 9 ตำบลทุ่งขวาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เป็นบุตรของนายละออง นางเฮียม สุรกุล มีพี่น้องจำนวนทั้งหมด 3 คน เป็นบุตรคนสุดท้อง ประวัติด้านการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาโรงเรียนวัดนากระรอกอรุณราชอุปถัมภ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนพนัสวิทยาคาร อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏฉะเชิงเทรา ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยบูรพา การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา ประวัติด้านการสมรส สมรสกับนาวาตรีวิชัย อุ่นอบ เมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2549 ประวัติด้านการทำงาน นางนุชรี อุ่นอบ เข้ารับราชการครูในตำแหน่ง อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 39 ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตนเองให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ ทักษะกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อคุณภาพของผู้เรียน ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ ซื่อตรง สุจริต ก่อให้เกิดผลดีแก่ทางราชการ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง เขต 18 ความภาคภูมิใจในการรับราชการอาชีพครู สายครูผู้สอนได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 4 ปีพุทธศักราช 2550 รางวัลเหรียญทองครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนร่วมกิจกรรม โครงงานคณิตศาสตร์ระดับชาติ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข วิทยากรค่ายคณิตศาสตร์โอลิมปิกวิชาการ ค่าย 1 สอวน 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ข้าพเจ้า น้อมนำศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษา โดยนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ในกรอบการดำเนินงาน บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ใช้นวัตกรรมการบริหารงานโดยใช้บ้านศาลาโมเดล บริหารจัดการโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณต่างๆ ให้สวยงาม สะอาด ปลอดภัย บริหารพื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่า ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน โดยระดมทรัพยากรในการดำเนินงาน จากผู้ที่มีอุปการะคุณต่อโรงเรียน ในการก่อสร้างและซ่อมแซม มุ่งส่งเสริม สนับสนุน รวมทั้งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักธรรมาภิบาล สร้างขวัญและเสริมกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยรุ่นที่ 9 รอบที่ 1 ปีการศึกษา 2562 นักเรียนและครูได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 19 ครูได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 29 มกราคม พุทธศักราช 2564 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งกลม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา โดยน้อมนำศาสตร์ของพระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประสานสัมพันธ์ สร้างเครือข่ายทางการศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาด้วยธรรมาภิบาล โดยใช้รูปแบบนุชโมเดล มุ่งพัฒนาครูสู่คุณภาพของผู้เรียน ด้วยวิถีของคุณธรรม ตลอดจนมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในบริเวณของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนและครูมีความปลอดภัยและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จึงส่งผลให้การบริหารงานมีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น จนได้รับรางวัล อาทิเช่น รางวัลด้านผู้บริหารสถานศึกษาและสถานศึกษา ประกอบด้วย รางวัลการยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลชมเชยอันดับ 2 ระดับประถมศึกษา ในโครงการบอกโทษเกินร้อยชิงทุนเกินล้าน หัวข้อ โทษของกัญชาและยาเสพติด รางวัลชมเชยกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 รางวัลต้นแบบทางวัฒนธรรม ด้านการรณรงค์ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทย และผ้าพื้นเมืองของจังหวัดชลบุรี รางวัลดีไม่มีอบายมุขและได้ทำโครงการ ครูเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด-19 ในโครงการครูดีไม่มีอบายมุขประจำปี 2564 รางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ได้รับรางวัลการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนจัดกิจกรรมการรณรงค์ส่งเสริมการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง จนได้รับรางวัลประเภทองค์กร รวมทั้งคณะครูได้รับรางวัลประเภทบุคคล ของจังหวัดชลบุรีประจำปี 2565 รางวัลด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย รางวัลชมเชยอันดับ 2 ระดับประถมศึกษาในโครงการบอกโทษเกินร้อยชิงทุนเกินล้าน หัวข้อโทษของกัญชาและยาเสพติด ประเภทครูที่ปรึกษาประจำทีม รางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลยกย่องชูเกียรติครูดีศรีชล3และเป็นครูดีศรีบางละมุง รางวัลคุรุชนคุณคุณธรรม ประเภทครูระดับดีมาก ประจำปี 2564 รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี 2564 และรางวัลชมเชยการประกวดผลงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี และรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลด้านนักเรียนประกอบด้วย ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถทางด้านการอ่านและเขียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ 72.77 ผลการประเมินสูงกว่าปีการศึกษา 2563 และสูงกว่าระดับชาติ ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 69.22 ผลการประเมินสูงกว่าปีการศึกษา 2563 และสูงกว่าระดับชาติ และผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีคะแนนพัฒนาสูงกว่าปีการศึกษา 2562
วันสุดท้าย นะ ผออยู่ที่ไหนผอก็รักที่นั่น ผอรักพวกเรา
ว่าจะ รัก ท่านผอทุกห้วงเวลา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ทุกนาที
เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาว
วันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 และสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอตั้งปฏิภาณว่าจะสืบสานศาสตร์พระราชา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งพัฒนาครูสู่ผู้เรียน ให้รอบรู้ควบคู่คุณธรรม และนำความเป็นเลิศสู่สถานศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง